สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หน่อยจะมาคุยให้ฟังนะคะ เรื่องของการเจาะเลือดตรวจน้ำตาลในคนท้องนะคะ เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันเรื่องของเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็การเจาะเลือดตรวจเบาหวานในคนท้องที่คลอดแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็คลอดแล้วหลังจากคลอดแล้วเนี่ยประมาณ 6 สัปดาห์ถึง 3 เดือนนะคะ ก็คือโดยประมาณเดือนครึ่งถึง 3 เดือนนะคะ ก็จะต้องมีการมาเจาะเลือดตรวจน้ำตาลดูอีกครั้งหนึ่งด้วย ดูว่าเป็นเบาหวานเนี่ยหายแล้วหรือยังมันเป็นยังไง มันต้องมีการรักษาต่อเนื่องไหมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมีการเจาะเลือดดูอีกนะ ก็คือวันนี้จะมาคุยให้ฟังเรื่องของตรวจเบาหวานขณะตั้งครรภ์แล้วก็ตรวจเบาหวานหลังคลอดนะคะ ในคนท้องที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะ เดี๋ยวพี่หน่อยจะคุยให้ฟังนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ อันดับหนึ่งคืออันดับหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะคัดกรองเบาหวานขณะตั้งครรภ์ดูว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่านะ ซึ่งตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะดูก่อนว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ในปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานลักษณะที่เป็นความเสี่ยงสูงหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นความเสี่ยงสูงเนี่ยค่ะ มีปัจจัยต่อไปนี้อย่างน้อย1ข้อนะ เราจะตรวจตอนแรกรับเลย ตอนมาฝากท้องใหม่ๆเลย1ครั้งก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูปัจจัยเสี่ยงอันนี้แล้วตรวจผ่านคือตรวจแล้วไม่เป็นเราก็จะมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งคือดูแล้วปกตินะไม่เป็นเบาหวานนะ เราจะตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งตอนอายุครรภ์24ถึง28 สัปดาห์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเฝ้าระวังเป็น double check อีกทีนะคะว่าปกติไหมนะถ้าตรวจ double check ครั้งที่2พบว่าเป็นก็ให้การดูแลรักษาต่อเนื่องเนาะแต่ถ้าเกิด double check แล้วพบว่าไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็สบายใจได้ <laughs> ฝากท้องต่อไปนะคะทีนี้ความเสี่ยงสูงที่เราต้องตรวจตอนแรกรับเลยนะคะ มีอะไรมั่งล่ะนะคะ ข้อที่1ก็คืออายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ อายุ 35 ปีขึ้นไปนะเป็นความเสี่ยงข้อที่1ที่ถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงนะคะ ที่เราจะต้องตรวจตั้งแต่แรกรับนะ มีอยู่9ข้อนะ ข้อที่1คืออายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ ข้อที่2ก็คือดัชนีมวลกายนะคะ อยู่ในเกณฑ์อ้วนนะ ค่าดัชนีมวลกายหรือที่เราเรียกกันว่าค่า BMI นะคะ ก็มากกว่าหรือเท่ากับ 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตร คิดยังไงหรอค่าดัชนีมวลกายเนี่ยนะคะ ก็คือเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หารด้วยตารางเมตร ก็คือหารด้วยส่วนสูงนะคะ ส่วนสูงเป็นเมตร 2 ครั้ง นะคะ สมมุติว่าสูงด้วย สูง 155 นะคะ แล้วก็หนัก 50 อย่างนี้นะคะ 50 กิโล สูง 155 ก็เอา 50 หารด้วย 1.55 แล้วก็หารด้วย 1.55 สองครั้งแบบนี้นะคะ ก็จะได้ค่าดัชนีมวลกาย หรือที่เราเรียกกันว่าค่า BMI นะคะ ถ้ามากกว่า 25 หรือตั้งแต่ 25 ขึ้นไปมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ถ้าเกิดมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ อย่างนี้เกินขึ้นไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าความเสี่ยงสูง มากกว่า 25 หรือตั้งแต่ 25 ขึ้นไปถือว่าความเสี่ยงสูงนะคะ แต่ถ้าน้อยกว่าไม่เป็นไรผ่านนะคะ ข้อ 3 พ่อหรือแม่หรือพี่หรือน้องเป็นโรคเบาหวาน เป็นญาติสายตรงกันน่ะนะคะ ข้อที่ 4 เป็นโรคความดันสูง ความดันโลหิตสูงนะ หรือว่ากำลังกินยาควบคุมความดันโลหิตสูงอยู่นะคะ บางคนจะบอกว่าก็กินยาแล้วอ่ะ มันก็ไม่สูงแล้วอ่ะ เกี่ยวไหม เกี่ยวนะคะ มันไม่สูงได้ ที่มันไม่สูงได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ายาคุมอยู่ไงนะ อย่างเงี้ยก็เข้าเกณฑ์ข้อ 4 นะคะ ข้อ 5 ค่ะ มีระดับไขมันในเลือดผิดปกติก่อนการตั้งครรภ์นะคะ ก็ดูคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ตัว HDL ด้วยนะคะ คอเลสเตอรอลตัว HDL ก็หรือตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาจะเป็นคนดูว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงนะเขามีเกณฑ์ของเขาอยู่นะคะ ก็คือระดับไขมันในเลือดอะผิดปกติก่อนการตั้งครรภ์นะคะเขาจะดูค่าไตรกลีเซอไรด์อะมากกว่าหรือเท่ากับ 250 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือ HDL น้อยกว่า 35 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรอะนะคะ ข้อ 6 มีประวัติโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือว่าเคยคลอดบุตรน้ำหนักเกิน 4 โลอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ข้อ 7 เคยได้รับการตรวจพบว่าเป็นภาวะที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ในครรภ์ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อ 8 มีโรคหลอดเลือดหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองหรือว่ามีกลุ่มอาการถุงน้ำรังไข่นะคะ ข้อ 9 ตรวจพบน้ำตาลในปัสสาวะในการตั้งครรภ์ครั้งนี้นะคะ โดยที่น้ำตาลเนี่ย3บวก4บวกแบบเนี้ยก็เข้าเกณฑ์ละที่ถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงที่จะต้องได้ตรวจเบาหวานในการมาฝากครรภ์ครั้งนี้ล่ะนะคะ ทีนี้ได้รับการตรวจเบาหวานในการฝากครรภ์ครั้งนี้เนี่ยตรวจยังไงนะคะ การตรวจแบบนี้เนี่ยค่ะเราจะเรียกว่าการตรวจ 75 กรัม OGTT นะคะ การตรวจ 75 กรัม OGTT นะ จะต้องงดน้ำงดอาหาร ก่อนตรวจอย่างน้อย 8 ชั่วโมง อย่างน้อย 8 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 14 ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อย 8 ชั่วโมง คือถ้าเรางดน้ำงดอาหาร ตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนกระทั่งถึง 6 โมงเช้า มันจะ 6 ชั่วโมงนะ แต่เรามาตรวจ 8 ชั่วโมง มาตรวจ 8 โมงเช้า อย่างเงี้ย ก็คืองดตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 8 โมงเช้าเพื่อมาเจาะเลือดเราจะได้ 8 ชั่วโมง อย่างน้อย 8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยได้ หรือบางทีแบบมารอนานกว่าจะได้ตรวจ 9 โมงเช้า มันก็ไม่เกิน 14 ชั่วโมง อย่างน้อย 8 ชั่วโมง ไม่เกิน 14 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็ยังได้นะคะ หรือบางคนบอกว่างดตั้งแต่ 3 ทุ่มเลยนะคะ งดตั้งแต่ 3 ทุ่มเลย 3 ทุ่มมาตี 3 ก็ 6 ชั่วโมงเนาะ 7 8 9 10 11 มาเจาะ 8 โมงเช้าก็ 11 ชั่วโมงนะคะ มันก็ยังพอไหว มางดตั้งแต่ 3 ทุ่ม งดตั้งแต่ 3 ทุ่ม มาเจาะ 9 โมงเช้ารอนานก็ยัง 12 ชั่วโมง มันก็ยังพอไหว มันไม่เกิน 14 นึกออกเนาะ อย่างเงี้ยก็พอไหวอยู่นะ แล้วทีนี้หิวน้ำทำไงอ่ะ ก็จิบน้ำได้นิดหน่อย จิบน้ำเปล่าได้นิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร งดน้ำและอาหารแบบไม่ใช่กินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย จิบน้ำเปล่าได้พอไหวอยู่นะ งดมาเช้าในวันที่จะมาเจาะเลือดนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเก็บตัวอย่างเลือดส่งตรวจ ตรวจระดับน้ำตาลน่ะนะ งดมาที่มาโรงพยาบาลนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะให้ดื่มน้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคสเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบเนี้ย ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่จะเป็นน้ำตาลกลูโคสเป็นขวดๆอย่างเงี้ยนะ ขวดหนึ่งเนี่ยค่ะ จะมีน้ำตาลกลูโคสอยู่ 50 กรัม 50% กลูโคส พูดผิด พูดผิด จะมีน้ำตาลอยู่ 25 กรัม พูดผิด ไม่ใช่ 50 กรัมนะ <laughs> มี 50 ml 50 มิลลิลิตรนะคะ แต่จะมีน้ำตาลอยู่ 25 กรัม เพราะมันคือ 50% กลูโคสนะคะ เราจะให้ดื่มน้ำตาล 75 กรัม ก็คือ 3 ขวดนะคะ ขวดละ 25 กรัม 3 ขวดนะคะ หลังจากนั้นก็จะเจาะเลือดนะคะ ระดับน้ำตาลที่ 1 ชั่วโมง แล้วก็ 2 ชั่วโมงต่อมานะคะ ก็คือจะเจาะเลือดทั้งหมด 3 เข็ม เข็มที่ 1 งดน้ำงดอาหารก่อนนะ ถ้าคอแห้งหิวน้ำก็จิบน้ำได้นะคะ จิบนิดหน่อยได้นะ แล้วก็หลังจากนั้น 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ 2 ชั่วโมง แล้วเริ่มจับเวลาเมื่อไหร่ เริ่มจับเวลานับจากเริ่มจิบ เริ่มกินน้ำตาลอะนะคะ กินน้ำตาลก็พยายามให้หมด 5 นาที <laughs> 10 นาทีไม่เกินนะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนบอกกินยากอะไม่ชอบกินหวานอะคลื่นไส้จะอ้วกเอามะนาวเอาเกลือมาแต่เอาส้มมาไม่เอานะส้มมีน้ำตาลสูงเนาะเอามะนาวเอาเกลือมาบีบมะนาวใส่เอาเกลือป่นโรยแล้วก็ปิดฝาขวดเขย่าเขย่าหน่อยนะคะซึ่งน้ำตาลเนี่ยก็จะแช่ไว้ให้ในตู้เย็นอยู่นะส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเขาจะแช่ไว้ให้ในตู้เย็นนะคะทีนี้เนี่ยมันจะเป็นหวานหวานเค็มเค็ม เปรี้ยวๆหน่อยนะคะแล้วแช่เย็นไว้มันก็จะแบบอร่อยอ่ะกินง่ายอ่ะนะก็กินไป3ขวดถ้าคนบางคนบอกว่า ดื่มแล้วอึกอึกอึกลงไปเงี้ยแบบมันผ่านคอผ่านอะไรผ่านลิ้นเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะอ้วกอ่ะก็เอาหลอดมานะคะ ดูดไปเลยอึกอึกอึกไม่ต้อง <laughs> แบบผ่านลิ้นเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยบรรเทาการคลื่นไส้ได้มั่งแหละเนาะพี่หน่อยว่านะ คะก็กินไปเลย3ขวดพยายาม5นาที10นาทีอย่านานนะคะนานไปก็เดี๋ยวก็จะยิ่งคลื่นไส้ไปกันใหญ่เนาะ นะคะ ก็ หลังจากกินเริ่มจับเวลานับจากเริ่มกินน้ำตาลนะคะไม่ใช่จับเวลานับจากกินหมดนะเริ่มกินน้ำตาลนะคะแล้วก็ ชั่วโมงที่1ชั่วโมงที่2ชั่วโมงที่1ก็ไปเจาะเลือดชั่วโมงที่2ก็ไปเจาะเลือดนะคะก็จะเป็นเจาะเลือดทั้งหมด3เข็ม นะคะและเดี๋ยวเราจะแปลค่ากัน นะ ค่าที่1ก็คือค่าที่งดน้ำงดอาหารนะคะค่าที่งดน้ำงดอาหารจะต้องปกติก็คือจะต้องไม่เกิน92มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ค่าที่2มิลลิกรัม per เดซิลิตรนั่นแหละนะคะแล้วก็ค่าที่2ที่1ชั่วโมงก็ต้องไม่เกิน180ค่าที่3ที่2ชั่วโมงก็ต้องไม่เกิน153วินิจฉัยเมื่อผิดปกติค่าใดค่าหนึ่ง นะคะ อย่าให้เกิน นะ การปฏิบัติตัวคุมอาหารกลุ่มแป้งและน้ำตาลนะคะเนื้อสัตว์ ผักอะไรต่างๆก็กินตามปกตินะแต่ว่าอย่าหนักหวานมากอย่าหนักกลุ่มแป้งมากนะคะ ผักที่มีหัว นะคะพวกฟักทองก็อย่าหนักมาก เผือกมันอะไรพวกนี้เนาะข้าวโพดอย่าหนักมากนะคะ ประมาณนี้นะคะทีนี้ หลังคลอด นะคะหลังคลอดเราก็จะตรวจ75กรัมเหมือนกันนะ เราหลังคลอดเนี่ยค่ะหลังคลอดได้ประมาณสักเดือนครึ่งหรือ6สัปดาห์ประมาณนี้ถึง3เดือนไม่เกิน3เดือนนะเราก็จะนัดมาเจาะเลือด1ครั้ง นะคะแล้วก็เจาะเลือดแต่เราจะไม่ได้เจาะเลือด3เข็มแบบนี้ละนะเราจะเจาะเลือดที่แรกก่อนที่จะกินน้ำตาลงดน้ำงดอาหารมาแบบนี้แหละนะงดน้ำงดอาหารมาก็8ชั่วโมงแต่ไม่เกิน14ชั่วโมงแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็เจาะเลือดที่ตอนงดน้ำงดอาหาร1ครั้งก่อน แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือ2ชั่วโมง ไอ้1ชั่วโมงไม่เจาะนะคะ มาเจาะที่2ชั่วโมง และเราก็แปลค่าที่ตอนงดน้ำงดอาหาร100ไม่เกิน100นะ แล้วก็2ชั่วโมงต่อมานะ ก็ไม่เกิน140วินิจฉัยผิดปกติเมื่อผิดปกติค่าใดค่าหนึ่งเหมือนกัน นะคะ ถ้าผิดปกติก็ส่งพบแพทย์จ่ายยาเบาหวานไป นะ หลังคลอดแล้วน้ำตาลจะต้องกลับมาสู่ภาวะปกตินะ ถ้าผิดปกติยังไงเดี๋ยวจะได้กินยานะคะ พอเข้าใจเนาะแบบนี้เนาะหลังคลอดแล้วก็คุมอาหารกลุ่มแป้งและน้ำตาลน้อย แล้วก็ออกกำลังกายประเภทยืดเหยียดนะคะ ออกกำลังกายเนี่ยค่ะก็อย่าเอาจนเหนื่อยมากนะคะ แค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย แต่ยังพอพูดเป็นประโยคเป็นอะไรพอพูดได้ไม่ใช่แบบเหนื่อยมากถึงขนาดพูดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้นั่นก็เกินไป นะคะ การตรวจน้ำตาล งดน้ำงดอาหารก่อนมาเจาะ8ชั่วโมง แต่ไม่เกิน14ชั่วโมง คืองดน้ำงดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ ถึง2โมงเช้าที่มาเจาะ นะคะ หรือบางคนบอกว่ากินข้าว2ทุ่มหลังจาก2ทุ่มไม่กินอะไรแล้ว มาเจาะ2โมงเช้ามันก็ยัง12ชั่วโมงมันก็ไม่เกิน14มันก็พอได้ นะคะ หิวน้ำมากๆจิบน้ำนิดหน่อยก็พอได้ นะ แบบนี้ค่ะ พอเข้าใจเนาะอย่าลืมนะ งดน้ำงดอาหารนะคะ ทีนี้บางที่เขาอาจจะตรวจ100กรัม OGTT 50กรัม OGT GCT อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละที่นะ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะตรวจ 75 กรัม OGTT กัน พี่หน่อยก็เลยแนะนำอธิบายโดยละเอียดในเรื่องของการตรวจ 75 กรัม OGTT นะคะ ก็คืออธิบายโดยละเอียดหน่อยเรื่องของ 75 กรัม OGTT นะคะ งดน้ำงดอาหารนะคะ 8 ชั่วโมงไม่เกิน 14 ชั่วโมงนะ คะ งดน้ำงดอาหารแต่จิบน้ำเปล่าได้นะคะ มาที่โรงพยาบาลนะ แล้วก็ตรวจวินิจฉัยปกติหรือผิดปกติ ถ้าผิดปกติก็จะส่งไปพบหมอสูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผิดปกติก็ฝากท้องโรงพยาบาลชุมชนทั่วไป อะไรประมาณนี้ต่อได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของการปฏิบัติตัวคุมอาหารกลุ่มแป้งและน้ำตาลนะคะ พวกเนื้อสัตว์พวกผักไม่ได้คุมกินตามปกติเหมือนเดิม ออกกำลังกายด้วยเพื่อเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายให้ดีนะคะ จะได้ช่วยการเผาผลาญใช้กลุ่มแป้งและกลุ่มน้ำตาลให้เกิดเป็นพลังงานได้ดีไม่เหลือในร่างกายเรามากเกินไป นะคะ